สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ยันต์พระโพธิสัตว์ หลวงพ่อสิงห์ทอง ปภาวโร วัดป่าสุนทรวนาราม อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร แผ่นยันนี้ลูกศิษย์สร้างถวาย หลวงปู่สิงห์ทอง 18 กุมภาพันธ์ 2554 ยันนี้ด้านล่างเขียนว่า เมื่อพระโพธิสัตว์เป็นพ่อค้า เอายันนี้ปิดหัวเรือค้าขาย มีกำไรดีนักแล ลูกค้าจะไหลมาเทมา นำพาซึ่งเงินทองไม่ขาดสาย ระหว่างค้าขายให้พ่อค้าแม่ค้า พูดจาไพเราะ จะเป็นโภคทรัพย์ เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ จึงมีพลังมหาศาลดั่งพายุ หรือพลังอย่างกับเขื่อนแตก พุทธคุณแรงและเร็วยิ่งนัก ใช้การปลุกเสกเน้นด้านโภคทรัพย์ ทำมาหาเงินแบบสุดยอด หลวงพ่ออวยพรให้รวยนะลูก ยันต์โพธิสัตว์เป็นพ่อค้า คือสุดยอดยันต์พระโพธิสัตว์ ที่มีผลทางด้านทำมาหากิน หาเงินหาทอง โดยเฉพาะใครทำธุรกิจ เปิดร้านค้าขาย ถ้าบูชายันนี้ไว้ จะเจริญทำมาค้าขึ้น อย่างน่าประหลาดใจ ล้อมยันด้วยพระโพธิสัตว์เป็นพ่อค้า ลงหัวใจเศรษฐี กลอนุโลม ปฏิโลม ไปกลับย้อนกันถึง4ทาง คือครอบคลุมหัวใจเศรษฐีทุกกรณี ผ้ายันนี้ บูชาไว้จะเป็นสิริมงคล วันนี้ก็พามาชม ผ้ายันต์พระโพธิสัตว์ หลวงปู่สิงห์ทอง ประภาโส เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ